สวัสดีค่ะเวลาได้ยินคำว่า drug ในภาษาอังกฤษหลายคนอาจนึกถึงแค่ยาเสพติด แต่จริงๆ แล้ว drug ยังรวมถึงยารักษาโรคทุกชนิดที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ไม่ว่าจะเป็นยาพารายาเม็ดยาแคปซูล หรือยาหยอดตาทุกอย่างล้วนจัดอยู่ในหมวดเดียวกัน วันนี้จะพาไปเจาะลึกคำศัพท์เกี่ยวกับ drug ในภาษาอังกฤษที่ควรรู้และบทสนทนาเวลาไปโรงพยาบาลเรียนรู้คำพวกนี้ไว้ใช้งานได้จริงแน่นอนทั้งในและต่างประเทศ
Prescription.
ใบสั่งยา
Dose.
ขนาดยา
Pill.
ยาเม็ด
Tablet.
ยาเม็ด
Capsule.
ยาแคปซูล
Ointment.
ยาทาชนิดครีม ขี้ผึ้ง
Spray.
สเปรย์ยา
Ear drops.
ยาหยอดหู
Eye drops.
ยาหยอดตา
Inhalant.
ยาดมา
Antidepressant drug.
ยารักษาโรคซึมเศร้า
Antipsychotic drug.
ยารักษาโรคจิต
Water pill.
ยาขับปัสสาวะ
Placebo.
ยาหลอกที่ใช้ในการทดลอง
Drug dependence.
การพึ่งพายาเสพติด
Drug withdrawal.
การเลิกยาเสพติด
Over-the-counter drug.
ยาที่ซื้อได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์
Prescription drug.
ยาที่ต้องมีใบสั่งแพทย์
Side effect.
ผลข้างเคียงของยา
ประโยคตัวอย่างคำศัพท์หมวด ยา
The doctor gave a prescription for antibiotics.
หมอให้ใบสั่งยาสำหรับยาปฏิชีวนะ
Never take more than the recommended dose.
อย่าทานยาเกินขนาดที่แนะนำ
Take one pill after every meal.
รับประทานยาเม็ดหนึ่งหลังอาหารทุกมื้อ
This tablet must be taken with water.
ยาเม็ดนี้ต้องรับประทานพร้อมน้ำ
Swallow the capsule without chewing it.
กลืนยาแคปซูลโดยไม่เคี้ยว
Apply the ointment twice a day.
ทานยาครีมวันละสองครั้ง
Use the nasal spray before going to bed.
ใช้สเปรย์พ่นจมูกก่อนเข้านอน
Put two drops of ear drops into each ear.
หยอดหูข้างละสองหยด
Eye drops should be used three times a day.
ยาหยอดตาควรใช้วันละสามครั้ง
This inhalant can help relieve nasal congestion.
ยาดมันนี้ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก
He has been taking an antidepressant drug for six months.
เขากินยารักษาโรคซึมเศร้ามาแล้วหกเดือน
Antipsychotic drugs are used to treat schizophrenia.
ยารักษาโรคจิตใช้ในการรักษาโรคจิตเภท
A water pill is often prescribed for high blood pressure.
ยาขับปัสสาวะมักถูกสั่งจ่ายสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง
The patient was given a placebo instead of real medication.
ผู้ป่วยได้รับยาหลอกแทนยาจริง
Drug dependence can lead to serious health issues.
การพึ่งพายาเสพติดอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพรุนแรง
Symptoms of drug withdrawal include anxiety and sweating.
อาการเลิกยาเสพติดรวมถึงความวิตกกังวลและเหงื่อออก
This is an over-the-counter drug, no prescription needed.
ยานี้เป็นยาที่ซื้อได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์
A prescription drug must be used under a doctor's supervision.
ยาที่ต้องมีใบสั่งแพทย์ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์
One common side effect of this drug is drowsiness.
ผลข้างเคียงที่พบบ่อยของยานี้คืออาการง่วงซึม
เป็นยังไงบ้างกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ drug ในภาษาอังกฤษที่ได้เรียนรู้กันวันนี้จะเห็นว่าหลายคำฟังดูใกล้ตัวกว่าที่คิด ถ้ารู้ศัพท์พวกนี้ก็จะเข้าใจฉลากยาได้ง่ายขึ้นแถมพูดกับชาวต่างชาติ หรือดูหนังฝรั่งก็เข้าใจมากขึ้นด้วย การเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ drug ไม่ใช่แค่เรื่องภาษา แต่ยังเป็นเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยด้วยลองนำไปใช้กันดูแล้ว จะรู้ว่าภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันง่ายกว่าที่คิดเยอะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกเพียบ